อธิบดีกรมควบคุมโรคเผยการประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคมีมติแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมกับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ส่วนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาครบสองเข็มให้กระตุ้นเข็มที่สามด้วยวัคซีนไฟเซอร์โดยเว้นระยะห่างหกเดือนขึ้นไปหลังรับเข็มที่สองและสามารถฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นได้ส่วนการฉีดไขว้กรณีประชาชนที่รับวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์เป็นเข็มที่หนึ่งให้เว้นระยะห่างสี่สัปดาห์และฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สองได้ ส่วนกรณีคลัสเตอร์กลุ่มครูนักเรียนที่จังหวัดมุกดาหารหลังการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วไม่มีการติดเชื้อนั้นคาดเป็นเพราะชุดตรวจ เอ ที เค ที่โรงเรียนจัดซื้อเองมีการเก็บชุดตรวจไม่ถูกต้องหรือมีการปนเปื้อนระหว่างทำการตรวจ รองผบ.ตร.ยืนยันต้องมีผู้รับผิดชอบเหตุรถตำรวจจราจรนำขบวนรถหรูทั้งนี้ได้เรียกตำรวจที่ปรากฏในคลิปเข้ามาชี้แจงและเตรียมเรียกคนขับรถหรูรวมถึงผู้ถ่ายคลิปมาชี้แจงด้วยเบื้องต้นพบว่าเข้าข่ายผิดวินัยไม่ร้ายแรงทั้งนี้จะต้องตรวจสอบว่ามีบุคคลใดสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ด้านผู้กำกับสน.ทองหล่อระบุสารวัตรจราจรสน.ทองหล่อที่ปรากฏตามคลิปไม่มีหนังสือขออนุญาตไปขับรถนำ